สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
อาหลูโกงจริงๆ เขาเป็นผู้พิทักษ์ราชวังจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ลี้ลับและมีอำนาจในการโกง แต่แน่นอนว่ามันผ่านมากว่า 700,000 ปีแล้วที่เขาไม่เคยโกงเลย เพราะเขาไม่กล้าและไม่มีเหตุผลให้ทำเช่นนั้น แต่ตอนนี้มันแตกต่างไปแล้ว เขากำลังจะจากราชวังจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ลี้ลับไปในอีก2 สัปดาห์และจะเป็นอิสระอย่างสมบูรณ์ และเขาจะไม่ใช่ผู้พิทักษ์ราชวังจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ลี้ลับอีกต่อไป และราชวังแห่งนี้จะไม่มีการล่าสมบัติอีกต่อไป เพราะเขาจะนำมันไปไว้ที่หุบเขาลี้ลับและปล่อยให้ผู้มีชะตาต้องเป็นคนได้รับมันไป ซึ่งคนที่ทำให้เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นคือเจียงอี้ ย้อนไปในตอนนั้นจักรพรรดิลี้ลับอวดอ้างตัวเองว่าเป็นผู้ฉลาดล้ำและพูดว่าไม่มีผู้ใดสังเกตเห็นส่วนที่ซ่อนอยู่ที่เขาสร้างขึ้นมา และยังบอกอีกว่าไม่มีใครรู้ถึงความตั้งใจจริงของเขาและไม่มีใครจะมองเห็นตัวตนของราชาปีศาจเมืองเฟิงตูได้ และในความเป็นจริงแล้ว เมืองเฟิงตูมีราชาปีศาจเพียงหนึ่งเดียวที่มีความสูง 300 เมตรและมีลักษณะที่น่ากลัว และผู้ที่ควบคุมราชาปีศาจนั้นก็คืออาหลู ในเวลานั้น อาหลูวางแผนเอาไว้และใช้จิตวิทยาย้อนกลับเพื่อเดิมพันกับจักรพรรดิลี้ลับ เขากล่าวเอาไว้ว่าหากมีผู้ใดมองเห็นตัวตนของเขาในฐานะผู้พิทักษ์ได้ เขาก็จะได้อิสรภาพกลับคืนไป แต่จะเป็นไปได้อย่างไรที่จักรพรรดิลี้ลับจะไม่รู้ถึงแผนการของอาหลู แต่เขาก็รับปากมันจริงๆ และอาหลูก็ปฏิบัติตามข้อตกลงของจักรพรรดิลี้ลับอย่างเชื่อฟัง อาหลูไม่กล้าจะให้คำใบ้ใดๆ และไม่เคยเปิดเผยข้อบกพร่องใดๆออกมาเลย แต่เขาก็ต้องยอมรับว่าด่านแต่ละด่านที่จักรพรรดิลี้ลับสร้างขึ้นนั้นยอดเยี่ยมมาก ทุกด่านนั้นถูกจำลองขึ้นจากข่าวลือเกี่ยวกับปรโลก และแม้ว่าจะมีผู้ที่ฉลาดที่จะรู้ว่ามันเป็นเพียงการสร้างขึ้นเพื่อตั้งใจจะสร้างความหวาดกลัวให้แก่ผู้คน แต่ใครจะไปคิดกันละว่าเสียงของราชาปีศาจของเมืองเฟิงตูจะเป็นผู้พิทักษ์ราชวังนี้ คนทั่วไปก็จะมีความคิดทั่วไปและคิดว่าผู้พิทักษ์ราชวังนี้จะอยู่ด่านสุดท้าย เป็นที่ซึ่งพวกเขาจะต้องต่อสู้อย่างเอาเป็นเอาตายกับผู้พิทักษ์ ส่วนราชาปีศาจนี้น่ากลัวมากและในสถานการณ์เช่นนี้ ใครจะไปคิดถึงเขากัน ดังนั้นอาหลูจึงต้องรอมานานกว่า 700,000 ปี เมื่อเวลาผ่านไปความเป็นไปได้ในการเปิดเผยตัวตนของราชาปีศาจจะลดลงเพราะไม่มีมนุษย์หรือสัตว์อสูรตนใดจะอยู่ได้นานเช่นนี้อายุขัยของสัตว์อสูรยาวนานมากก็จริง แต่แม้จะเป็นจักรพรรดิอสูรก็อยู่ได้เพียงไม่กี่พันปีเท่านั้นแค่ผู้ที่มีอายุถึงหมื่นปีก็น่าประหลาดใจมากพอแล้ว ไม่มีใครจินตนาการได้เลยว่าโลกนี้ยังมีสัตว์อสูรประเภทหนึ่งที่อายุยืนยาวกว่าสัตว์อสูรธรรมดาถึง100 เท่า มันคือเต่าดำ ผู้เป็นหนึ่งในสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์และอายุยืนยาว อาหลูได้หมดหวังไปนานแล้ว แต่ในที่สุดเขาก็ทะลวงขั้นสุดท้ายเพื่อเป็นจักรพรรดิอสูรได้ ซึ่งอายุขัยของเขาอาจยาวนานเป็นล้านปีแล้ว แต่มันก็ผ่านไปกว่า700,000 ปีแล้วและไม่มีผู้ใดเห็นความตั้งใจจริงของจักรพรรดิลี้ลับเลย และหากไม่มีใครเปิดเผยตัวตนของเขาได้ เขาก็จะต้องแก่ตายอยู่ในที่แห่งนี้ จนกระทั่งวันนี้วันที่เจียงอี้ปรากฏตัวขึ้น เจียงอี้มองเห็นความตั้งใจของจักรพรรดิลี้ลับและสิ่งที่ซ่อนอยู่ของเขาได้ อันที่จริงแล้วมันไม่ใช่เพราะเขาฉลาดแต่มันเป็นเพราะว่าเขามีดวงจิตวิญญาณที่ไม่เหมือนผู้ใด หากไม่ใช่เพราะดวงจิตวิญญาณที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา เขาก็คงจะไม่สามารถผ่านด่านที่สองมาได้และคงจะไม่สามารถมองร่างของผีดิบในด่านที่สามได้อย่างทะลุปรุโปร่ง สิ่งนั้นทำให้เขาค้นพบแกนกลางที่ควบคุมเหล่าทหารผีดิบ ซึ่งทำให้เขาเดาถึงตัวตนของราชาปีศาจได้ด้วย ท้ายที่สุดแล้วเจียงอี้ต้องขอบคุณดวงจิตรูปดาบของเขาและศาสตร์นิรนามที่แปลกประหลาดของเขา หากไม่ใช่เพราะศาสตร์นั้นดวงจิตวิญญาณของเขาคงไม่เปลี่ยนแปลงไปเช่นนี้ ทุกสิ่งมันมีเหตุและผลของมันอยู่แล้ว หากไม่ใช่เพราะอีฉานเจียงอี้ก็คงไม่มาที่ราชวังจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ลี้ลับนี่และหากไม่ใช่เพราะเฟยเทียนเขาก็คงไม่เข้ามาในนี้หากไม่ใช่เพราะโถงวรยุทธ์เฟยเทียนก็คงจะไม่มีเรื่องบาดหมางกับเขา และหากไม่ใช่เพราะโถงวรยุทธ์เขาเองก็ไม่ต้องเดินทางไปยังทวีปจักรพรรดิบูรพาด้วยซ้ำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนจะมีชะตา เหตุและผลของมันเองแต่ไม่ว่าจะเป็นยังไงเจียงอี้ก็เป็นผู้มีพระคุณของอาหลูและทำให้อาหลูได้อิสรภาพคืนมาทำให้ตอนนี้เขากลับไปยังทะเลลึกไร้สิ้นสุดและไปหาลูกหลานเขาได้แล้วดังนั้น อาหลูจึงได้รู้สึกซาบซึ้งต่อเจียงอี้มากมันจึงเป็นเหตุให้เขาโกงแต่เจียงอี้ก็มองเห็นสิ่งที่จักรพรรดิลี้ลับซ่อนเอาไว้ได้ดังนั้นอาหลูจึงเชื่อว่าเจียงอี้จะมองเห็นส่วนที่เหลืออย่างทะลุปรุโปร่งเช่นกัน เจียงอี้เลือกความยากระดับนรกและเขาจะเป็นสุดยอดผู้ชนะแต่แน่นอนว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดคือ ดวงจิตวิญญาณจักรพรรดิลี้ลับที่เหลืออยู่ได้ทิ้งคำพูดที่ทำให้อาหลูไม่พอใจขึ้นมาเขาห้ามแตะต้องสมบัติใดๆในราชวังจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ลี้ลับ เช่นนั้นมันก็หมายความว่าเขายังสามารถทำตามกฎและมอบสมบัติให้แก่ผู้ใดก็ได้จริงไหม เจียงอี้ช่วยเขาไว้และเขาเองก็ไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณใคร นอกจากนี้เจียงอี้ยังเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ ดังนั้นทุกอย่างจึงสมเหตุสมผลและมันคือเหตุผลเบื้องหลังของสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นเอง เจียงอี้ไม่รู้ถึงเหตุและผลเหล่านั้น แต่เขารู้ว่าตัวเองได้รับโอกาสที่ท้าทายสวรรค์นี้แล้วย่ามังกรยาจก เขาไม่ได้มองเกราะเมคาอัคคีและวิชาหลีกสวรรค์เลย แต่จดจ่อไปที่กล่องหยกที่เท้าของเขา เขาค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบกล่องหยกกล่องนั้นขึ้นมาในขณะที่มือของเขาสั่นเทาไปหมด กล่องหยกนั้นเบามากแต่เขารู้สึกว่ามันหนักอึ้งไปหมดเพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ถือกล่องหยกหรือย่ามังกรยาจกอยู่แต่เขาถือความหวังอยู่ ความหวังที่เขาจะทะยานไปสู่สวรรค์เก้าชั้นฟ้าเหมือนมังกรและหวังว่าความสำเร็จของเขาจะโชติช่วง ในช่วงเวลาที่ผ่านมาทุกคนบอกเขาว่าไม่ควรขัดเกล่าศิลาสวรรค์ไม่เช่นนั้นอนาคตของเขาก็จะพังทลายลงตัวเขามีการบ่มเพาะพลังที่แปลกประหลาดและหากว่าเขาฝึกฝนอย่างขันแข็งภายภาคหน้าเขาจะมีอนาคตที่ไร้ขีดจำกัด แต่ก่อนหน้านี้มีผู้คนต้องการสังหารเขามากมายเพียงใด มีกี่คนที่มองเขาอย่างละโมบหากเขาไม่เพิ่มความแข็งแกร่งให้ตัวเองเขาก็จะดับสิ้นไปในทันทีดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะขัดเกล่าศิลาสวรรค์และทำลายอนาคตตัวเอง มันคงเป็นไปไม่ได้หากเขาบอกว่าตัวเองไม่เสียใจเลยจอมยุทธคนใดบ้างที่ไม่ปรารถนาที่จะก้าวไปสู่จุดสุดยอดจอมยุทธคนใดบ้างที่ไม่ปรารถนาที่จะเติบโตอย่างแข็งแกร่งและยืนหยัดเหนือผู้คนทั้งปวง การได้ยินตำนานของจักรพรรดิลี้ลับมันทำให้ใจของเขายิ่งขมขื่นและทำให้เขาปรารถนาย่ามังกรยาจกมากขึ้นเพื่อก้าวข้ามความว่างเปล่าและไปสู่จุดสูงสุดให้ได้ นี่อาจเป็นความใฝ่ฝันสูงสุดของจอมยุทธทั้งหมดเลยใช่ไหม ในตอนนี้เขามีความหวังที่จะรุ่งโรจน์เหนือสวรรค์9ชั้นฟ้าเป็นผู้ไร้เทียมทานได้แล้วมันจินตนาการได้เลยว่าเขาจะรู้สึกมากเพียงใดตราบใดที่คนเราแข็งแกร่ง ก็จะไม่มีวันถูกคนอื่นกดขี่และจะสามารถปกป้องครอบครัวและคนที่ตนรักได้เขาจะสามารถกำหนดชะตาชีวิตตัวเองได้และดื่มด่ำไปกับการแก้แค้น เขาต้องการตามหาอีเพียวเพียวและช่วยเหลือผู้หญิงที่เขารักมากที่สุดเขาต้องการจะทำลายโถงวรยุทธ์ให้สิ้นซากแต่การที่จะทำทุกสิ่งได้นั้นมีสิ่งหนึ่งที่จำเป็นต้องมีคือความแข็งแกร่ง เพื่อที่จะแข็งแกร่งขึ้นเขาต้องใช้หญ้ามังกรยาจกไม่เช่นนั้นเขาก็จะถูกกำหนดให้เป็นมังกรที่ติดอยู่ในห้วงทะเลลึกและไม่สามารถทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าได้ชั่วนิรันดร์เขาถอนลมหายใจออกมาและบังคับให้มือหยุดสั่น จากนั้นก็ค่อยๆหมุนเวียนแก่นแท้พลังและเปิดกล่องหยกขึ้นมา เมื่อเขาเห็นก้านสมุนไพรวิญญาณที่เปล่งประกายไปด้วยแสงสีขาว เขาก็หลับตาลง เขาปิดกล่องหยกนั้นและคุกเข่าลงข้างหนึ่งจากนั้นก็พูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่าขอบคุณท่านผู้อาวุโสมากขอรับข้าไม่รู้จะสรรหาคำใดมากล่าวถึงน้ำใจของท่านได้เลย เขาคำนับ3 ครั้งด้วยความเคารพสูงสุดและเก็บหญ้ามังกรยาจกไว้ในไข่มุกวิญญาณเพลิง จากนั้นเขาก็หยิบชุดเกราะสีแดงเพลิงและตำราคู่มือสีเหลืองอ่อนขึ้นมา ตาหลู่ไม่ได้พยายามที่จะขู่ใครด้วยคำพูดของเขาก่อนหน้านี้ที่บอกว่าทุกคนจะถูกส่งกลับออกไปใน2 สัปดาห์ หากเขาไม่สามารถขัดเกล่าเกราะเมคาอัคคีและเข้าใจวิชาหลีกสวรรค์ได้ทันเวลาเขาจะต้องพินาศอย่างแน่นอน และย่ามังกรยาจกก็จะถูกฉกไปอย่างง่ายดาย เขาไม่ได้ขัดเกล่าเกราะเมคาอัคคีก่อนแต่เปิดอ่านตำราวิชาหลีกสวรรค์ก่อน เขาอ่านรายละเอียดของวิชานั้นและจากนั้นไม่นาน ดวงตาของเขาก็สว่างขึ้นราวกับดวงอาทิตย์ที่สุกสกาว ในความยากระดับนรกณหมู่บ้านวิญญาณป่าที่ตั้งอยู่กลางภูเขาวิญญาณร้าย มีเสียงสะท้อนของเสียงคำรามที่โกรธเกรี้ยวของเสียเฟยอยู่ จักรพรรดิลี้ลับท่านช่างไม่ยุติธรรมเอาซะเลย ไม่ยุติธรรมเลย หากท่านไม่ให้เหตุผลที่ดีมาข้าจะไม่ร้างลากับเรื่องนี้แน่ เสียเฟยเต็มไปด้วยความเกรี้ยวโกรธขณะที่เขากระแทกประตูหินยักษ์อย่างไม่หยุดหย่อน แต่ประตูหินก็ยังแผ่อาคมยับยั้งออกมาและไม่มีทีท่าว่าจะเสียหายอะไรเลยไม่ว่าเสียเฟยจะโจมตีหนักแค่ไหนก็ตาม มันเป็นอาคมยับยั้งที่ทรงพลังอย่างแท้จริง ผ่านมา7 วันแล้ว ขณะที่หวูนี่และคนอื่นๆกลับสู่ความสงบและนั่งขัดสมาธิกัน พวกเขาพากันไปรวมตัวอยู่ตรงต้นไม้เก่าแก่ข้างประตูหินขณะที่เสียเฟยยังคงขุ่นเคืองและคำรามออกมาอย่างโกรธเกรี้ยว นายน้อยเฟยช่างมันเถอะ หวูนี่พยายามเกลี้ยกล่อมเขาแต่เสียเฟยก็ไม่ฟัง เขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยิ้มออกมาอย่างขมขื่นและพูดว่านายน้อยเฟยท่านกำลังเสียสติไปแล้ว ถูหลงผู้สวมชุดเกราะหนังสัตว์พูดว่านายน้อยเฟย จักรพรรดิลี้ลับจากไปนับ700,000 ปีแล้ว มันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกที่ท่านจะตะโกนออกไปจนสุดเสียง พวกเราควรระดมสมองหาทางออกกันดีไหม นี่มันก็ผ่านมา7 วันแล้วทำไมจึงยังไม่ถูกเคลื่อนย้ายออกไปเสียที ใช่แล้ว หลิงชีเจี้ยนถอนหายใจอย่างเป็นกังวลพร้อมพูดว่า สถานการณ์ในการล่าสมบัติครั้งนี้เปลี่ยนไป คงจะเป็นการดีกว่าหากเราไม่ถูกขังอยู่ที่นี่จนวันตาย เจี้ยนอู่อิงผู้เป็นหลานชายจักรพรรดิแห่งศาสตราถือขลุ่ยหยกไว้ในมือและสวมชุดคลุมสีเหลืองอยู่เมื่อเขาได้ยินคำพูดของหลิงชีเจี้ยน ดวงตาของเขาก็เผยร่องรอยของความหวาดกลัวขณะที่โน้มตัวไปหาหยินรั่วปิง เขามองไปที่นางและถามว่าพี่ใหญ่ปิงพวกเราออกไปจากที่นี่ไม่ได้กันจริงๆหรือ ขณะที่เจี้ยนอู่อิงพูด เขาก็รู้สึกกลัวมากและต้องการจะโผเข้ากอดหยินรั่วปิง แต่หยินรั่วปิงก็ชี้นิ้วไปที่หน้าผากของเจี้ยนอู่อิงและผลักเขาออกไป นายน้อยอู่อิงอย่าพยายามทำตัวน่าสงสารกับข้าเลย ข้าไม่ใช่พี่ใหญ่ของตระกูลท่าน ฮ่าฮ่าฮ่า อู่นี่หลิงชีเจี้ยนและคนอื่นๆต่างก็หัวเราะดังลั่นออกมาถวยลงอดไม่ได้ที่จะพูดออกมาว่าแม่นางปิงเด็กเจ้าเล่ห์คนนี้มีพรสวรรค์ที่สูงนักมีข่าวลือว่าเขาเริ่มสำราญกับสตรีตั้งแต่อายุ7 ขวบ และหญิงสาวเหล่านั้นที่ได้รับการเลี้ยงดูเป็นอย่างดีในเมืองจักรพรรดิแห่งศาสตราถูกเขาทำลายจนย่อยยับไปหอมอดอ ความอับอายของเจี้ยนอู่อิงกลับกลายเป็นความโกรธขณะที่เขายืนขึ้นมา เขาเปล่าขลุ่ยของเขาและพูดกับถูหลงด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาและน่ากลัวว่าเจ้ามนุษย์อสูรเจ้าอยากตายหรือท่านต้องการจะสู้หรือ อย่าคิดว่าข้ากลัวเพราะท่านเพียงกำลังกวัดแกว่งขลุ่ยคล้องวิญญาณอยู่นะ ถูหลงลุกขึ้นยืนอย่างไม่เกรงกลัวและพูดจาด้วยน้ำเสียงยียวน ข้าอาจจะพูดจายียวนก่อนแต่ทุกคนเป็นพยานได้ว่าเด็กนี่เป็นคนเข้ามาหาเรื่อง หากข้าทำให้เขาพิการไปได้โปรดช่วยข้าบอกเหตุผลแก่จักรพรรดิแห่งศาสตราด้วย เอาละเอาละหมู่นี่รีบไปไกล่เกลี่ยสถานการณ์ เราอยู่ในสถานการณ์เช่นไรกัน การสู้และสังหารกันมันมีความหมายอะไรกันช่วยกันคิดหาทางออกไปจากที่นี่ก่อนดีไหมใช่แล้วหลิงเชือหยาก็พูดอย่างเฉยเมยเช่นกันหากพวกเจ้าอยากจะสู้กันก็รอออกไปข้างนอกให้ได้ก่อนเราไม่สนว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อออกไปข้างนอกแล้ว แต่เมื่อเราตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ในตอนนี้พวกเจ้าก็ยังจะก่อเรื่องกันอีกหรอถูหลงและเจี้ยนอู่อิงพากันเบือนหน้าหนีอย่างไม่พอใจและนั่งลงเงียบๆเก้าตระกูลจักรพรรดินั้นเป็นเหมือนลูกพี่ลูกน้องกันและพวกเขาจะไม่มีเรื่องการโดยตรงถูหลงและเจี้ยนอู่อิงเองก็รู้เรื่องนี้เช่นกันและแม้ว่าพวกเขาจะสู้กันแต่พวกเขาก็จะไม่ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพิการไป จักรพรรดิลีรีบไสหัวไปซะหากท่านไม่อธิบายให้ข้าฟังเสียเฟยจะไม่มีวันเชื่อเสียเฟยยังคงร้องออกมาและโจมตีประตูหินอย่างไม่หยุดหย่อนเขาเหมือนคนบ้าและหัวรั้นมากหลิงเชือหยาที่กังวลอยู่แล้วก็ยิ่งหงุดหงิดมากขึ้นเพราะความขัดแย้งของเจี้ยนอู่อิงและถูหลงนางจึงพูดออกมาด้วยความโกรธเกรี้ยวเสียสติไปแล้วตระกูลเสียสติกันไปหมดแม่นางหยาท่านผิดแล้ว หยินรั่วปิงยิ้มเบาๆราวกับดอกไม้ที่ผลิบาน นางส่งสายตาชื่นชมไปยังเสียเฟยและกล่าวว่าที่เสียเฟยดื้อดึงไม่ใช่เพราะเขาเสียสติไปแล้ว แต่อันที่จริงแล้วเขาฉลาดนัก กฎของราชวังจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ลี้ลับเปลี่ยนแปลงไปและเขาต้องการการแสดงการตอบโต้ออกมา หากเขาดึงดูดความสนใจของจักรพรรดิลี้ลับได้ล่ะ นอกจากนี้ที่เขาเป็นเช่นนี้เพราะเขาเพียงต้องการจะออกไปข้างนอก เขาอยากออกไปข้างนอก หลิงเชืออย่าไม่เข้าใจเลย ส่วนถูหลงและหลิงชีเจี้ยนก็ขมวดคิ้วและดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่เข้าใจเช่นกัน อูนี่และเจี้ยนอูอิงต่างก็มองไปที่เสียเฟยอย่างครุ่นคิดในขณะนั้นเองท้องฟ้าก็แปรปรวนในทันใดและทำให้ทุกคนตกใจ เสียเฟยหยุดการโจมตีของเขาทันทีและดวงตาของเขาสว่างขึ้นและจ้องมองไปที่ท้องฟ้าและเผยรอยยิ้มอันชั่วร้ายออกมา ในวินาทีต่อมาเขาไม่สามารถยิ้มได้อีกต่อไปเพราะสายฟ้าทะลุผ่านสวรรค์และฟาดลงมาอย่างรวดเร็ว ซึ่งตัวเขานั้นถูกตรึงเอาไว้และไม่มีทางเลือกอื่นเลยนอกจากเห็นสายฟ้าฟาดลงมาเสื้อคลุมสีแดงของเสียเฟยถูกทำลายไปและร่างของเขาก็ไม่เกรียม แม้แต่ผมเผ้าของเขาก็กลายเป็นควันดำไปหมด มันมีอสรพิษอัศนีขดอยู่รอบตัวเขาและเปล่งแสงออกมาจนทำให้ร่างของเขากระตุกไม่หยุดหย่อน หากไม่ได้สร้อยคอกระดูกสัตว์ร้ายที่สว่างขึ้นมาและส่งพลังงานเข้าสู่ร่างของเขา เขาอาจจะตายไปแล้วก็ได้ ไม่นะ เนื่องจากเสื้อคลุมของเสียเฟยถูกทำลายไปแล้วเขาจึงอยู่ในร่างที่เปลือยเปล่าตัวของเขาอาจไม่เกรียมไปทั้งตัวและบริเวณขาหนีบของเขาก็ด้วย แต่ส่วนลับของเขานั้นก็ยังมองเห็นได้อย่างชัดเจนซึ่งทำให้หลิงเชื่ออย่าเขินอายทันทีและหันกลับไปขณะที่ใบหน้าของหยินรั่วปิงกลายเป็นสีแดงระเรื่อพร้อมกับก้มหน้าลงไป อสรพิษอัศนียังคงอยู่บนร่างของเสียเฟยและทุกคนก็ได้กลิ่นเนื้อไหม้ที่กำลังถูกย่างอยู่ ถูหลงและคนอื่นๆมองหน้ากันแต่ก็ไม่มีผู้ใดกล้าขยับไม่มีผู้ใดอยากช่วยเหลือเสียเฟยเลย แม้ว่าเก้าตระกูลจักรพรรดิจะเป็นเหมือนพี่น้องกันแต่พวกเขาก็ไม่ได้มีสัมพันธ์ที่ดีจนต้องเสี่ยงชีวิตของพวกเขาไปช่วยเหลือซึ่งกันและกันทันใดนั้น ร่างของเสียเฟยก็สว่างวาบด้วยแสงสีขาวขณะที่ร่างกายของเขาหายไปอย่างไร้ร่องรอยและความแปรปรวนของท้องฟ้าก็ค่อยๆหายไปขณะที่สภาพแวดล้อมกลับสู่ภาวะปกตินอกเหนือจากฝุ่นละอองที่ลอยอยู่หลิงชีเจี้ยน วูนี่และคนอื่นๆส่งเสียงประหลาดใจและมองไปรอบๆพร้อมกับตรวจสอบด้วยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาแต่ไม่ว่าพวกเขาจะมองไปที่ใดพวกเขาก็ไม่เห็นร่างของเสียเฟยเลย ซึ่งถูหลงก็กระพริบตาและพูดออกมาอย่างไม่สมัครใจว่านายน้อยเฟยคงจะไม่ได้กลายเป็นผุยผงหรอกใช่ไหมหลิงชีเจี้ยนเริ่มมีท่าทางอึดอัดใจหากเสียเฟยตาย จักรพรรดิแห่งหมู่มารคงจะเดือดดาลเป็นแน่และทวีปจักรพรรดิบูรพาก็จะเกิดพายุเลือดขึ้นอย่างแน่นอนไม่มีทางดวงตาของหวูนี่เต็มไปด้วยความสดใสขณะที่เขาส่ายหัวและกล่าวว่า นายน้อยเฟยมีกระดูกของเทพอสูรโบราณซึ่งมันเป็นเครื่องรางป้องกันการโจมตีจากสายฟ้าคงไม่สามารถสังหารเขาได้เขาต้องถูกย้ายออกไปแล้วแน่ๆจะเป็นไปได้หรือไม่ที่การคาดเดาของแม่นางหยินจะเป็นเรื่องจริง ความพยายามของนายน้อยเฟยทำให้จักรพรรดิลี้ลับเคลื่อนไหวและเขาก็ได้รับโอกาสดีๆไป นี่คำพูดของหวูนี่ทำให้ทุกคนตาสว่างขึ้นถูหลงก้าวไปข้างหน้าสองก้าวและต้องการเลียนแบบเสียเฟยและกระแทกไปยังประตูหิน แต่เมื่อเขานึกถึงสายฟ้าที่น่ากลัวนั่นเขาก็ขนหัวลุกและคิดถึงความเป็นไปได้ที่เสียเฟยอาจจะกลายเป็นเศษเล็กเศษน้อยไปหยินรั่วปิงหัวเราะเบาๆและเดินกลับไปที่เดิมของนางและนางก็นั่งบนก้อนหินก้อนหนึ่ง เมื่อทุกคนมองไปนางก็ยิ้มออกมาและพูดว่าหากข้าเดาไม่ผิดเสียเฟยก็คงจะถูกย้ายออกไปแล้วและในไม่ช้าเราก็จะได้ออกไปเช่นกันแม่นางปิงชาญฉลาดมากจริงๆหมู่นี่เชื่อในตัวท่าน อูนี่ชะงักเล็กน้อยและพยักหน้าเบาๆขณะที่ยกมือป้องกำปั้นไปที่สาวงามหยินรั่วปิง จากนั้นเขาก็หัวเราะออกมา ทุกคนนั่งกันก่อนเถิดแม่นางปิงพูดถูกแล้วข้าคิดว่าเราทุกคนจะออกไปได้หลังจากนี้อีกไม่นาน ออกไปข้างนอก ดวงตาของทุกคนเป็นประกายขณะที่เจี้ยนอู่อิง อูนี่ ถูหลงและดวงตาของคนอื่นๆเริ่มเผยจิตสังหารออกมา ซึ่งความหมายมันชัดเจนมากตราบใดที่พวกเขาออกไปได้และหากอีฉานไม่ได้สมบัติทั้ง3ชิ้นนั้นไป มันก็แปลว่าผู้ที่ได้สมบัติ3ชิ้นนั้นจะต้องถูกสังหาร
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ